วัสดีค่ะ
อัปเดตมาทำงานจอดพักรถอยู่ไหนกันสินะ
เฮามาทายว่า
คนงามคน
เฮาสิฮอดงานจักโมง
จอดพักรถอยู่ไหนกันสิ
ทายเอา
เราก็ต้องไปถึงตาย
อัปเดตให้ล่วงหน้า
อัพทายหนูให้ทาย
นะคะ
ตามเน็ต
ฮะ
ให้ทาย
เน็ตหนูกันสิบ่ค่อย
ให้ถ่ายเหรอ
ดีปานใด
นึกว่าให้ถ่าย
ฝาก
ทายทายให้ทาย
ช่องครูเก่งลำเพลินโชว์ Official
ประมาณสี่โมงแลง
ขอบคุณ
พอสี่โมง
สี่โมงเย็นไหม
ประมาณแมน
ถ้ารถไม่ติดนะแถว
ประมาณสี่โมงครึ่งอะ
ถ้ารถไม่ติดแถวพระรามสองนะปกติแถวพระรามสองนี่โอ้อัศจรรย์
ใช่เวลาบ่ายสามเป็นต้นไปรถติดนะ
ก็ต้องไปฮอดแถวพระรามสองก่อนบ่ายสาม
พระรามสองคือในกรุงเทพ
อืม
ใช่ เราต้องผ่านอยู่แล้ว
ก่อนบ่ายสองก่อนบ่ายหนึ่งเพราะว่าช่วงหลังช่วงนั้นจะเป็นเวลาเร่งด่วน
พี่เก่งเข้าไปอัพโหลดคลิปไว้ก่อนค่อยออกมาเห็นหน้าปก
อัพคลิปไปก่อน
อัพคลิปไว้ก่อน
อัพคลิปเลยแล้วค่อยทำหน้าปก
อัพคลิปแล้วก็ออกมาทำหน้าปก
แล้วค่อยแก้ไข
ค่อยออกมาทำหน้า
แมน
ใช่
ปก
อัพคลิปไว้เลยไหม
ฉันลงคลิปไปสามวันคุณยังทำหน้าปกมา
มันจะเร็วมาก บางทีหนูหนูลงคลิปไว้หนูออกมาทำหน้าปกเข้าไปใหม่เสร็จละ
เออ
มันจะเป็นตัวเองอ่ะมันมันจะเป็นเหมือนเหมือนข้อมูล
บางบางจังหวัดมันบางจังหวัดมัน
เน็ตผีมันสายแบบ
แม้มันคำนวณมัน ดูก่อนว่าอะไร ขอหน้าปกหน่อยค่ะยาย
เอา
ฮะ
ยาย ยายแพง
โอ้
เอ้า
แน่สิมาหาว่าอย่างโอ้ยหนึ่งสองสาม
ขึ้นรถแล้วก็รับคือมาหาอย่าง
คือสีบะมีแล้วเนาะเข้ามาแบบนี้
ว้าวคือเนาะ
มีเหมือนเดิมแหละมีอยู่
ว้าวว้าวว้าว
ได้ยินได้ยินแต่คำเลยแต่เขาไม่ไม่เนาะเนาะ
อืม อยู่ในใจเราตลอดเหมือนเดิมค่ะ
บ่คือพ่อผู้ใหญ่เดินไปวิ่งหาอั่นมงกุฎให้สร้อยสุดเพชรให้
ว่าแต่พ่อนะแล้ว
มาชุดให้
อืมแต่บ่มีอหย่างเราก็เฮ็ดให้เบิดเลยเดะ
เวลาเวลาซ้อมเนี่ย เวลาซ้อมเนี่ยเจอหน้าเนี่ย
ทุกคน
แต่ว่าบ่บ่แม่นเฉพาะฮักแพงนะคนอื่นเฮ็ดบ่ได้เลย
เสียงเสียงแรกที่แพงพ่อหนาแล้วตลอดเลยแพงสิเอิ้นแพงสิบอกว่ามามิ
อืม
เสียงนี่พร้อม
<laughs> เสียงน้อย
เห็นมอไซค์เราเลยสิให้ขนาดเห็นมอไซค์เราจอดอยู่
มามิ
ๆเออ
หอ
มอไซค์มอไซค์คุยเนาะจอดในหอเนาะ
แบบ เร็วคักบ่คิดว่าสิสิไปเร็วส่ำนี้
ครับก็มากับพ่อเต๋อแล้วก็
ทุกมื้อนี้ยังบ่ยังบ่อยากเชื่อเลย
พี่
ยังเบิ่งเบิ่งรูปเบิ่งแล้วเบิ่งอีก
ๆก็อาย
แม้กระทั่งกดเข้าไปในแชตเราก็ก็บางทีก็เห็นเราอ่อนไหมก็ยังคิดว่าเรายังมีชีวิตอยู่ เหมือนปกติเลย
บ่คิดว่าเลาสิไปเพราะว่าคิดว่าแค่เลาไปรักษาตัวก็ แบบนี้เลยก็บอก เดี๋ยวแกก็หายก็น่าจะกลับมาแบบเนี้ย
สั่งคาปูชิโน่ให้คุณพ่อ
คาปูชิโน่
หนูกินชาโอ้ไม่ใช่หนูกินโยเกิร์ตสมูทตี้
อาโรบิกา
พี่นุ๊กกินอะไรคะ
กินกาแฟส้มค่ะ
พี่เก่งกินอะไรคะ
ชาเขียวค่ะกินอย่างอื่นไม่เป็น
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
กินเป็นแต่ชา
พ่อกินหยัง
คาปูชิโน่ปั่น
อ้าว
ไม่บอกเข้มๆหน่อย
ฮะ
ไม่บอกเข้ม
ใส่เกียร์บ่
ซื้อเกลือ ซื้อเกลือไปเท
ตรงไหมเห็นไหม เห็นไหม
เดี๋ยวไปเจอกันตรงเอ่อเดี๋ยวอัปเดตอีกทีนึงนะคะว่าหอดแล้วจังใดรถติดอิหยังจังใด
ๆแม่ อาจจะพักแค่นึงน่าจะยุ สระบุรีนึง
ต้องพักรถน้ำเนาะพอ
ไปเรื่อยๆ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บัตรคิวที่สามสิบนะคะ
กี่แก้วคะ
ที่นี่มี Wi-Fi ไหมข้างหลัง
หนึ่งสองสาม สามแก้วไง
อเมซอนมี Wi-Fi ฟรีไหมคะ
มีไหมพี่แต่มันช้า
เอ้า สี่แก้วเหรอ สี่แก้ว สตรอเบอรี่โยเกิร์ตสมูทตี้ คาปูชิโน่ปั่น ชาเขียวปั่น น้ำส้มเขียวหวานไมรินดาเพิ่มช็อตกาแฟ
มี มี Wi-Fi
เพิ่นมีขากล้องหน่อยดีเนาะ
เนี่ยมีสองคน
ดู ห้าร้อยห้าสิบ เหมือนเลน
อ๋อ
ไปอัพทีมใหม่ไป
แตกอะ
เลนใช่ไหมคะ
เนี่ยเนาะ
เออ
เออเขาไปอัพทีมใหม่แล้วก็ออกมาเฮ็ดหน้าปกเรียบร้อยเลย
เลนครอบกล้องอะ
เข้าไปเป็นสิพอดีบางบางเทื่อเด้คันช่วงจังหวะเน็ตเร็วมันสิพอดี
เบิ่งเน็ต
เน็ตกด
เป็นยังไง นั่งรถไกลๆ ไม่เหนื่อยหรอ
เหนื่อยค่ะเมื่อยนอน
มันเมื่อยเมื่อวานครับ เพราะว่าเมื่อวานซ้อมทั้งวันเลย
บ่แม่นมันนั่น
เอาหนูอันนี้
อืม
หนูใส่เน็ตอัน
อยู่ได้อ้ายปวดคิงอยู่เด้
เน็ตอยู่นี่
อ๋อ
เมื่อวานเราซ้อมตั้งแต่บ่ายสามโมง
ถือว่าเร็วเลยนี่ปกติของหลาอัพ
ถึงทุ่มหนึ่งเนาะ
ใช่ ถึงทุ่มหนึ่งแล้วก็ซ้อม
ช้ากว่านี้
ซ้อมดนตรีสดด้วยนะครับ
หิวข้าว
ซ้อมสคริปต์ เราก็จะอุบไว้ก่อนว่าน้องสาวมีสคริปต์อะไร
ผมจ่ายผมจ่ายเน็ตมื้อนั้นพันเก้าเท่าไหร่จัง
อืม
โอ้ยบางทีเราต้องใช้เน็ตเร็วเด้
เอาบ่ทันได้
บางเทื่อไปลำไปหยังข้างนอกไหมนานทีไหมอัพขึ้นอัพหยัง
อันนี้ตั้งแต่อันเปลี่ยนมาใช้อัน
ใส่มันทุกคน
ใช้แบบไม่จำกัดอันนี้ไหม ใช้เครื่องนี้อัพ อัพเร็วมากเลย
อืม
อันเก่า
หมู่ก็เหมาเด้
อันเก่าโดนโดนสุดสิอัพคลิปแล้ว
โอ้ยไอ้เกอร์นั่นดองไว้เป็นอาทิตย์ซุสิลง
ลงอันนั้นคือ
ดองไว้หั่น
พอเสร็จปั๊บลงเลยเนี่ยแต่ว่ามันข้ามวันข้ามคืนไหม มันอัพไหม ข้อยก็เลยสูนค่ะ โอ้ ต่อไปนี้สิบ่อัพคลิปแล้วเด้อวะ
ผมอัพทีละคลิปเด้สมมุติว่าถ่ายไว้สามสี่คลิปจั่งซี้ผมบ่อัพทีเดียวพร้อมกัน อัพให้มันแล้วทีละคลิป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 เราไปกดอัพพร้อมกันสามสี่คลิปพร้อมกันแหมโอ๊ยช้าขนาดนี้ไม่เมื่อเลย
นี่นะคะทำหน้าปก
ไหน เอามาชมหน่อย เอา
อีหยังไอ้
อุ๊ย วันนี้เข้าไปดูผู้ติดตามแล้ว ตอนนี้มีหนึ่งพัน เอ้ย ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบคนแล้ว
โอ้
อืม
หนูยังติดไว้อยู่นะคะว่าหนูจะวิ่งรอบเวทีเดี๋ยวได้วิ่งแน่
ได้วิ่งแน่ได้ผอมแน่
ได้ผอมแน่ เมื่อวานนี่แกะจากเพลงนะ เมื่อวานแกะคอนเสิร์ต สองเพลง สู้ๆไปด้วยกันนะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ แดนเซอร์เขาก็หลายแล้วเนาะ
ได้อุ้ยแดนเซอร์เต็มเวทีมาก
เมื่อวานเต็มแล้ว ยังมี ยังจะมีมาเพิ่มอีกสิบแปดคนนะครับ เกินเกินโควตา
เกินค่ะ เกินที่กำหนดไว้แน่นอน
เกินไว้เลยดีแล้ว
เกินโควตา
คุณภาพเหมือนกันค่ะ คุณภาพเหมือนเดิม
ใช่ บ่ได้อัปคลิปหรือว่าบ่ได้อัปเดตความเคลื่อนไหวให้พ่อพ่อแม่แม่เบิ่งหลายมื้อ
เป็นที่ต้องถ่ายนะพี่
มื้อนี้ก็ แม่น
เอา พ่อสาธิต
เอาไปแล้วติ
ของเราสามสิบบอก
ใช่แล้วค่ะของเราสามสิบ
อืม พ่อสาธิตทองจันทร์อู
เราไปติเอ้า
เป็นยังว่าเพื่อนเสียบ่
อันนี้ใช่ไหมที่หนูซื้อมาให้ขึ้นบ้านใหม่พี่
บ่
ไม่ค่ะ เป็นสามอันติดกัน
บ่แม่น สามอันติดกันนี่นี่นี่ประมาณนี้
สวยดี
นี่
เนี่ยเป็นเป็นใช่เป็นแบบนี้แต่ว่าสามอัน
นี่เป็นทรงแบบนี้แต่ว่าเป็นสามอันติดกัน
มันเป็นโคมแบบนี้หรือแบบนี้
แบบนี้ค่ะ
บ่แบบนี้เลยนี่
เอออันนี้มันก็เป็นสามอันแต่เขาแยกออกไง มันแยก
ไม่แต่เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เลยที่หนูซื้อให้เป็นสามอัน
เออ มันถอดแยกไปแบบนี้น้องสาว
น้อยสั้นยาว
น้องสาว ซื้ออันนี้ให้หนูขึ้นบ้านใหม่
ซื้อไฟเป็นของขวัญ ขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นบ้านใหม่ ยังไม่ได้ติดเลยครับเพราะว่ายังหาช่าง <laughs> เราก็จะเดินทางต่อแล้วครับอีกกี่ร้อยนะ อีกประมาณสี่ร้อยโลนะครับ
อืมประมาณสี่ร้อย
ระยะทางแบบไกล
อ่า
ก็ไปแบบนี้เรื่อยๆบ่เป็นหยัง
แต่งหน้าแบบ fierce น่ะวันเนี้ย
ย่านแถวๆพระรามสอง
fierce มากยาย
ใจหน้าเล็กๆวันนั้นเขาต้อง อั่นไปเติมน้ำมันอยู่ปั๊มมัน พีที เปิดเติมน้ำมันอยู่ปั๊มพีที คนอั่นจ่ายเงินแล้วเนาะคนเติมน้ำมันว่า
จำได้
สิพากันไปไสกัน เลยว่า อั่น เพิ่นว่าสิพากันไปไสกันไปงานครูเอบ่พะนะ
เออ
เพิ่นเลยว่าเอ้า พ่อรู้จักหนูบ่จ้าโอ๊ยเป็นหยังสิบ่รู้จักพะนะเพิ่นว่า ไม่ได้เวลาเราไปเจอคนข้างนอกนี่เราบ่รู้ว่าเพิ่นรู้จักหรือบ่รู้จักเนาะ
แม่นต้องสวยตลอดเวลาดิ
ฮะ
ต้องสวยตลอดเวลาดิมาตื่นมาโทรมไม่ได้ใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ ไปเจอกันที่หัวหินนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนุกเกอร์และเพลินโชว์ Official ด้วยนะครับมีอัปเดตข่าวสารอะไรเดี๋ยวนุกเกอร์จะลงให้ดูนะครับบ๊ายบาย